เบสคำสิงห์ถึงกับกรี๊ดลั่นเมื่อลิซ่าและโรเซ่ blackpink มาอวยพรวันเกิดให้ เบสคำสิงห์ฉลองวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 23 ปีของตัวเองเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมา ด้วยการไปดูคอนเสิร์ตของลิซ่า blackpink และเธอก็ได้เขียนข้อความนี้เป็นภาษาอังกฤษครับ "Today is my birthday. Can you say happy birthday to me, please?" วันนี้วันเกิดฉันนะอวยพรวันเกิดให้กับฉันหน่อย ซึ่งในช่วง sound check ครับ จังหวะที่ลิซ่าและโรเซ่ blackpink เดินมาใกล้ๆ และได้เห็นป้ายที่เบสชูขึ้นนะครับ โดยเฉพาะลิซ่าดูสิครับ เธอตั้งใจอ่านป้ายนี้มาก น่ารักมากๆเลย หลังจากที่ได้อ่านแล้วนะครับลิซ่าได้พูดกับว่า Happy Birthday แล้วก็ส่งจูบให้กับเบสด้วย งานนี้ทำเอาเบสถึงกับกรี๊ดสนั่น เธอบอกว่าแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับ และเธอก็ได้โพสต์ลงบน IG พร้อมกับแท็กไปหาลิซ่าว่าขอบคุณนะคะพี่ลิซ่า love ของขวัญวันเกิดในปีนี้เลย ยังไงก็ขออวยพรวันเกิดให้เบสมีความสุขมากๆนะครับ